กับผมมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการแก้บนหรือบนบานศาลกล่าวครับ
อ่าฮะ
จะถามว่าความจริงแล้วในศาสนาพุทธเราเนี่ยครับมีเรื่องของการบนบานหรือการแก้บนอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยหรือเปล่าครับ
มีมีบอกว่าเป็นเดรัจฉานวิชา มีบอกว่าเป็นความเห็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น พุทธเจ้าตรัสไว้เองเพราะมันเป็นคำพูดที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระศาสดา ว่าการแก้บนนะ การบวงสรวง การปลุกเสกเป็นหมอปลุกเสกการลดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ เยอะมากเลยในหนังสือเดรัจฉานวิชารวมพระสูตรไว้ให้แล้ว นะพระองค์ก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเดรัจฉานวิชาเป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น อย่างนี้ ไม่ใช่ของตถาคต มีตรัสไว้หนึ่งพระสูตรที่บอกว่าตถาคตไม่ทำสิ่งเหล่านี้ และตรัสอีกสิบสองพระสูตรห้ามภิกขุทำสิ่งเหล่านี้ และมีตรัสว่าสิ่งเหล่านี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นมิจฉาอาชีวะ ผู้ที่ทำสิ่งเหล่านี้เข้าสู่ความเป็นโสดาบันไม่ได้ และบอกเลยว่าอริยบุคคลเนี่ยไม่ทำ มิจฉาอาชีวะไม่ทำเดรัจฉานวิชา ก็มีเยอะเหมือนกันนะตรัสไว้เยอะแต่มีพูดในในมุมที่เป็นมิจฉาทิฏฐิใช่อ่า
แล้วทำไมทุกวันนี้เรายังเห็นบางบางสถานที่ครับแล้วก็ คนส่วนใหญ่ที่เป็นชาวพุทธเนี่ยครับ นิยมการบนบานหรือการไปขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ได้มาสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ
เขาถูกหลอกมั้ง เขาถูกลวงด้วยผ้าขาวเนื้อดี เหมือนพุทธเจ้าบอกมาคันธิยะ บุรุษตาบอดแต่กำเนิด เขาไม่รู้อริยสัจ ไม่รู้คำสอนของตถาคต นั้น พระองค์เปรียบเหมือนบุรุษตาบอดแต่กำเนิดเนี่ยถูกบุรุษคนหนึ่งเนี่ย เอาผ้ามาห่มให้แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นผ้าขาวเนื้อดีบุรุษตาบอดคนนั้นก็ห่มผ้านั้นมาด้วยความ ปลื้มใจปิติใจสุขใจ แล้วก็เที่ยวป่าประกาศบอกกับคนอื่นว่าเขาเนี่ยกำลังห่มผ้าขาวเนื้อดี แต่พอมีหมอมาผ่าตัดให้บุรุษตาบอดแต่กำเนิดเนี่ยตาดีขึ้นมา เขาก็เห็นว่าผ้าที่เขาห่มเนี่ยเป็นผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นสกปรกมาก พระศาสดาบอกว่าบุรุษคนนั้นจะทำยังไงเขาก็ทิ้งผ้าขาว ที่เปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นนั้นที่เขาคิดว่าสำคัญผิดว่าเป็นผ้าขาวเนื้อดีแล้วจะรู้สึกยังไงกับบุรุษที่ หลอกลวงเข้ามาตลอดกาลยาวนาน ใช่ไหม อ่า แทบคิดจะฆ่าบุรุษคนที่หลอกลวงเขาโดยซ้ำนั้นตรงเนี้ย มันเป็นความไม่รู้ของชาวพุทธแล้วก็เป็นการเป็นการหลอกลวงต้องการ โภคทรัพย์ปัจจัย โดยอาศัยความไม่รู้ของคนอื่น พุทธเจ้าจึงบอกมันเป็นมิจฉา อาชีวะ การเลี้ยงชีพที่ผิด อาศัยความไม่รู้ของคนอื่น ความที่เขาเป็นจิตที่แสวงหาที่พึ่ง เขาไม่รู้จะพึ่งอะไร เพราะคนมีความทุกข์ อยากจะพ้นทุกข์ อยากจะหาที่พึ่งที่ถูกต้อง อยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์ คนกลุ่มนี้ก็อาศัยช่องทางเนี้ย อ่ะ แสวงหาอยู่ใช่ไหม อ่านี่เลย เจ้าพ่อ เจ้าแม่ นะ รูปปั้นบวงสรวงของศักดิ์สิทธิ์ก็ให้ไป นะ แลกกับเงินทอง โยมดูสิ่งเหล่านี้มันทำเงินได้ มันใช้เลี้ยงชีพได้ พุทธเจ้าจึงเรียกว่าเป็นมิจฉาอาชีวะ มันก็เลยเป็นกิเลสของคนกลุ่มหนึ่ง เป็นความหลงของคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่รู้อริยสัจสี่ ไม่รู้คำของศาสดา คนบางกลุ่มศรัทธาศาสดา แต่ไปเจอคนพวกนี้เอาชื่อศาสดาไป ไปแปะไว้ข้างหน้า ไปหากิน เพราะคนศรัทธาผู้เจ้าเยอะทั่วโลกนี่ อาศัยศรัทธาที่เขามีต่อพระศาสดา เอาไปใส่ไว้กับ องค์ความรู้ของสมณพราหมณ์เราอื่น ซึ่งศาสดาปฏิเสธว่านี่ไม่ใช่ของพระองค์ มันจะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าศรัทธาเขาก็คงจะคิดว่าสิ่งนั้นดี มันก็อยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยศรัทธาใคร ถ้าศรัทธาผู้เจ้าแต่ไปทำ ในสิ่งอื่นที่ผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติก็แสดงว่า ศรัทธาของเขาที่มีต่อศาสดาเป็นหมันเปล่าศูนย์เปล่า เขาขาดลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่แท้จริง ศรัทธาสัมปทาไม่มี แต่ถ้าศรัทธา ไม่มีในพระพระศาสดา เขาก็จะไปวิ่ง ยึดถือสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นมันจะมีคนอยู่สองกลุ่ม คือคนหนึ่งที่อาจจะยังไม่ศรัทธาผู้เจ้าก็แสวงหาที่พึ่งก็พึ่งผิดไป ไก่คนที่ศรัทธาผู้เจ้าแต่ยังไม่รู้ลักษณะแห่งศรัทธา ที่แท้จริงที่ถูกต้อง ก็ถูกหลอกไปอีก อีกกลุ่มหนึ่งที่มีศรัทธาที่แท้จริงรู้ธรรมะพระศาสดา ก็จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ เพราะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ ขวางกั้นความเป็นโสดาบัน ขวางกั้นการเข้าถึงมรรคผลนิพพาน และทำให้ตนเองเนี่ย เป็นมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งคติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิพระศาสดาตรัสไว้สองอย่าง คือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน ส่วนคนที่ทำเช่นนั้น พยายาม หาเลี้ยงชีวิตผิด ด้วยการเอาชื่อของผู้เจ้า ซึ่งมีคนมีศรัทธาผู้เจ้ามาก ก็พยายามเอาไป แปะไว้กับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งแลกมาด้วยทรัพย์ได้ เนื้อธรรมะมันแลกลำบาก ตัวเองก็ไม่มี ไม่มีองคุณไม่มีสุตตะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยเอาอย่างเงี้ยง่ายๆ เอาดินมาปั้นๆแล้วไล่มนต์บอกเนี่ยขลังละ ใช้ได้ แทนที่จะปั้นเป็นรูปกระโถนรูปวัวรูปควายรูปอะไร ก็ปั้นเป็นรูปรูปพระ ให้ดูดีหน่อย ปั้นเป็นรูปที่คนคนนั้นเนี่ยศรัทธา นั้นมันก็เลย เลยเป็นปัญหาอย่างนี้ขึ้นมา คนก็เลยไปคิดว่า มีรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์บันดาลอะไรได้ ซึ่งพระศาสดาปฏิเสธไม่มี สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม สัตว์ทั้งหลายไม่ได้เป็นไปตามการดลบันดาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆนี่ก็เป็นอย่างนี้ จะมีหลายพระสูตรมากลองอ่านในหนังสือเดรัจฉานวิชา ก็จะจะเข้าใจนะอืม